สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ KOMNA Channel ครับ วันนี้จะกล่าวถึงการ์ตูนเรื่องนารูโตะอีกครั้งหนึ่งนะครับ พูดถึงนินจา เก้า คนนะที่มีความเก่งกาจมากกว่า ห้า คาเงะนะครับ ก็บางคนครับก็สามารถที่จะฆ่าคาเงะของหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งได้เลยนะครับ แล้วบางคนก็ฆ่าไปแล้วนะ ส่วนนินจาบางคนครับก็มีพลังที่แบบว่าเวอร์วังอลังการเป็นระดับที่ว่าเหนือกว่า ห้า คาเงะไปแล้วก็มีนะซึ่งเป็นพลังที่โหดโคตรโหดเวอร์เลยนะฮะเอาละครับไปรับชมกันเลยดีกว่าครับว่านินจาทั้ง เก้า คนที่มันโหดสัตว์รัสเซียขนาดนี้นะครับมีใครกันบ้างครับเริ่มต้นด้วยคนแรกครับเดอิดาระครับหนึ่งในแสงอุษาครับฝีมือดีมากๆครับเดอิดาระนั้นได้รับมอบหมายจากแสงอุษานะครับให้ไปเอาตัวหนึ่งหางมาครับซึ่งหนึ่งหางเนี่ยก็อยู่ในตัวของกาอาระครับซึ่งเป็นคาเซคาเงะรุ่นที่ห้าครับและแน่นอนครับว่าการต่อสู้ของทั้งสองคนนี้ครับถึงแม้ว่ากาอาระจะเก่งแต่แค่ไหนครับแต่ก็ต้องพลาดท่าให้กับเดอิดาระแล้วก็ถูกจับตัวไปนะฮะเดอิดาระที่เป็นหนึ่งในแสงอุษาครับก็บอกตรงๆเลยครับว่าไอคนที่อยู่ในแสงอุษาแต่ละคนแต่ละคนเนี่ยคือมันก็เก่งในระดับที่ว่าใกล้เคียงกับระดับคาเงะด้วยกันทั้งนั้นครับคนที่สองครับซาโซริครับก็เป็นหนึ่งในแสงอุษาเหมือนกันครับซาโซริเวลาที่จะทำภารกิจครับเขาก็มักที่จะจับคู่กับเดอิดาระนี่แหละครับเพราะว่าสองคนนี้ครับก็จะมีเรื่องความชื่นชอบในเรื่องของศิลปะนะครับแต่ก็เป็นศิลปะคนละรูปแบบกันนะครับสำหรับสองคนนี้ครับซาโซรินั้นก็เคยจัดการกับคาเซคาเงะรุ่นที่สามลงได้เหมือนกันนะครับในอดีตครับและคาเซคาเงะรุ่นที่สามนี่ก็ถือว่าเก่งมากๆนะสามารถใช้วิชาทรายเหล็กซึ่งเป็นวิชาสุดร้ายกาจเฉพาะตัวของคาเซคาเงะรุ่นที่สามเนี่ยครับที่จะใช้ได้ครับหลังจากที่ซาโซริจัดการกับคาเซคาเงะเรียบร้อยแล้วครับซาโซริก็เอาคาเซคาเงะรุ่นที่สามนะครับมาเป็นหุ่นเชิดของตัวเองนะแม่เจ้าครับไม่รู้อะไรจะโหดขนาดนั้นนะและด้วยความเก่งกาจความร้ายกาจของซาโซริเนี่ยครับทำให้ตัวเขาเองนั้นได้ชื่อเป็นนักสร้างหุ่นอัจฉริยะแห่งหน่วยเชิดหุ่นอีกด้วยครับคนที่สามครับเพนหกวิถีหรือว่านางาโตะนะครับนี่ก็เป็นหัวหน้าของแสงอุษาครับและฝีมือของหมอนี่นี่คือรับมือยากสุดๆครับวิชาเพนหกวิถีนี่คือบอกตรงๆครับว่าแทบจะไร้เทียมทานนะโอ้แม่เจ้าครับคือไอ้เพนหกวิถีเนี่ยจัดการกับจิระยะเป็นคนฆ่าจิระยะนะครับโอ้จิระยะเก่งๆนี่ยังเสร็จเพนหกวิถีนะและในตอนที่เพนหกวิถีนางาโตะเนี่ยครับบุกไปที่หมู่บ้านโคโนฮะครับป้าซึระเดะที่กำลังจะเผชิญหน้ากับเพนหกวิถีเนี่ยเกือบจะเสร็จแล้วนะครับแต่ยังดีนะที่นารูโตะนั้นมาช่วยไว้ทันนะก็ถือว่าเพนหกวิถีนะครับก็เป็นนินจาอีกคนหนึ่งนะที่เก่งโคตรโหดสุดๆครับและแน่นอนครับว่าฝีมือระดับนี้ครับเก่งกว่าระดับคาเงะแน่นอนครับคนที่สี่ครับโอโรจิมารุครับอัจฉริยะนินจาแห่งหมู่บ้านโคโนฮะครับความโรคจิตของโอโรจิมารุคงไม่ต้องบรรยายอะไรกันมากครับแต่ความเก่งกาจของเขาก็ต้องยอมรับเหมือนกันครับในตอนแรกครับเคยบุกที่จะมาถล่มหมู่บ้านโคโนฮะครับแล้วโอโรจิมารุก็ได้จัดการฆ่าโฮคาเงะรุ่นที่สามไปด้วยครับและในแผนการถล่มหมู่บ้านโคโนฮะครั้งนี้ครับนอกจากจะฆ่าโฮคาเงะรุ่นที่สามลงได้แล้วครับ โอโรจิมารุยังเป็นคนฆ่าคาเซคาเงะรุ่นที่สี่อีกด้วยนะครับฆ่าคาเงะถึงสองคนครับไอโอโรจิมารุนี่คือมันเก่งเกินคำบรรยายเก่งเกินไปแล้วนะฮะคือระดับคาเงะเนี่ยต่อสู้ให้ชนะนี่ยังยากแล้วนะครับแต่โอโรจิมารุไม่ใช่แค่ชนะนะครับคือมันเล่นฆ่าทีเดียวสองคนเลยนะ เออนะฮะคนที่ห้าครับอุจิวะโอบิโตะครับนินจาที่ใส่ซื่อบริสุทธิ์ครับมีความรักเพื่อนพ้องแบบสุดๆมีความรักหมู่บ้านแบบสุดๆครับแต่สุดท้ายก็ต้องก้าวเข้าสู่ด้านมืดนะครับเหมือนกับตอนที่แอนาคินนั้นถูกซิดลอร์ดชักชวนเข้าสู่ด้านมืดอะไรอย่างนั้นเลยนะฮะความเก่งกาจของโอบิโตะครับชัดเจนนะครับว่าเก่งกว่าระดับคาเงะแน่นอนครับและโอบิโตะเนี่ยก็เคยใช้เนตรวงแหวนนะครับควบคุมมิสึคาเงะรุ่นที่สี่ซะแบบอยู่หมัดเลยนะครับแล้วมิสึคาเงะรุ่นที่สี่คือเป็นคาเงะก็เก่งพออยู่แล้วนะครับนอกจากนี้ครับยังเป็นพลังสถิตร่างของสามหางอีกด้วยครับแต่ก็ต้องเสร็จให้กับโอบิโตะครับเพราะว่าพลังเนตรวงแหวนของโอบิโตะนี่คือเจ๋งจริงนะควบคุมมิสึคาเงะได้อย่างอยู่หมัดเลยนะครับและยิ่งตอนท้ายๆของการ์ตูนเรื่องนารูโตะครับพลังของอุจิวะโอบิโตะได้ยิ่งไปกันใหญ่เลยครับหลุดโลกเลยเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยได้กลายเป็นพลังสถิตร่างของสิบหางครับก็เป็นพลังที่เรียกได้ว่าใกล้เคียงกับเซียนหกวิถีมากๆครับณตอนนี้ครับก็เรียกได้ว่าเก่งกว่าห้าคาเงะแบบหลุดโลกแบบไม่ต้องสงสัยเลยละครับคนที่หกครับอุจิวะมาดาระครับคือไอหมอนี่นี่ผมต้องบรรยายอะไรมากไหมเนี่ย <laughs> ผมไม่ต้องบรรยายอะไรเยอะแยะนะครับคือระดับอุจิวะมาดาระครับคนที่จะต่อกรได้เนี่ยก็คือเซนจูฮาชิรามะเท่านั้นนะครับนอกนี้คือไม่ต้องพูดถึงครับโดนไอ้เจ้ามาดาระนี่อัดล่วงลูกเดียวครับในตอนที่มาดาระนั้นยังมีชีวิตอยู่ครับก็สามารถเอาชนะซึจิคาเงะได้แบบง่ายๆครับโดยที่ตัวมันเองเนี่ยแทบไม่ต้องเอาจริงด้วยซ้ำไปครับและเมื่อมาดาระได้ถูกปลุกขึ้นมาในร่างของสัมภเวสีคืนชีพครับก็ยังไม่ทิ้งลายความโหดความเก่งกาจครับสัมภเวสีคืนชีพเนี่ยจะเรียกว่าโกงไหมก็โกงนะครับเพราะว่าทำอะไรไปก็จะสามารถฟื้นคืนสภาพได้จักระก็ไม่มีวันหมดนะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่สามารถจัดการได้เลยนะครับคือถ้าใช้คาถาผนึกได้หรือว่ามีฝีมือที่เก่งกว่าสัมภเวสีคืนชีพเนี่ยจัดการได้อยู่แล้วครับแต่สำหรับมาดาระเนี่ยมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับมาดาระคนเดียวเนี่ยคือจัดการกับห้าคางเงสเรียบเลยครับไม่สามารถที่จะสู้ได้เลยครับใช้คาถาแยกร่างนะครับไอตัวมาดาระเนี่ยแล้วก็ให้ร่างแยกของตัวเองนะครับเรียกซูซานโอะออกมาครับคือพลังมันต่างกันขนาดนั้นนะเก่งต่างกันขนาดนั้นนะฮะคือซูซานโอะตัวเดียวเนี่ยก็ยากที่จะรับมืออยู่แล้วนะครับและหมอนี่ครับมันแยกร่างออกมาครับหนึ่งคางเงะหนึ่งคนเนี่ยครับต้องต่อสู้กับร่างแยกของมาดาระห้าคนครับและไอ้ห้าคนที่ลุมอยู่เนี่ยก็สามารถเรียกซูซานโอะมาได้อีกด้วยครับและจะเหลือกันไหมล่ะครับเนี่ยโดนลูกเดียวนะเก่งสุดๆโหดโคตรๆเลยฮะไอตัวมาดาระเนี่ยครับคนที่เจ็ดครับพลังแห่งวัยหนุ่มครับคุณครูไกครับไกนี่ต้องบอกว่าโหดมากครับเป็นนินจากระบวนท่าครับแต่ว่ามันเป็นนินจากระบวนท่าที่ เก่งที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติโลกนินจาเลยนะครับขนาดมาดาระตอนเป็นพลังสถิตร่างของสิบหางเนี่ยครับยังยอมรับเลยครับว่าไม่เคยต่อสู้กับนินจากระบวนท่าคนไหนเลยครับที่จะมีใครที่เก่งกว่าไกครับยอมให้ไกเป็นเบอร์หนึ่งใน number one เลยนะความเก่งความเจ๋งของไกครับคือไกสามารถใช้วิชาเปิดประตูมรณะด่านที่แปดได้นะครับซึ่งวิชานี้ครับเป็นวิชาต้องห้ามครับการเปิดด่านชีพจรมรณะเนี่ยเป็นวิชาที่จะปลดขีดจำกัดขยายพลังของตัวเองออกมาให้ถึงขีดสุดครับเพิ่มพลังขึ้นมาเป็นสิบ สิบเท่าครับซึ่งจะเป็นพลังที่เหนือกว่าห้าคาเงะเลยนะฮะแต่ก็จะใช้ได้เพียงชั่วขณะเท่านั้นครับและในตอนที่กายเปิดประตูมรณะด่านที่แปดครับก็จะมีไอจิตสีแดงครับซึ่งก็จะเป็นไอจิตโลหิตที่เป็นลักษณะเฉพาะของการเปิดประตูด่านที่แปดครับณตอนนี้ครับไก่แม่งโหดโคตรๆฮะเรียกได้ว่าเกือบจะฆ่ามาดาระได้เหมือนกันนะแต่การโจมตีดอกสุดท้ายของไกเนี่ยมันไม่ได้โดนเข้าเป้าแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยสักเท่าไหร่นะครับก็เลยแบบว่าสร้างความเสียหายให้กับมาดาระได้มากระดับหนึ่งนะแต่ก็ยังไม่พอที่จะทำให้มาดาระตายนะคนที่แปดครับซาซึเกะครับผมซาซึเกะนี่ก็เก่งกว่าโฮคาเงะครับมันจะมีอยู่ตอนนึงครับที่ซาซึเกะนั้นต่อสู้กับดันโซครับซึ่งณตอนนั้นครับดันโซก็ได้เป็นโฮคาเงะไปแล้วนะครับวงเล็บครับวงเล็บนะฮะโฮคาเงะชั่วคราวนะสำหรับดันโซนะ เพราะว่ามันเป็นโฮคาเงะได้แป๊บเดียวนะครับก็สุดท้ายก็ไม่ได้ถูกยอมรับในฐานะโฮคาเงะนะครับก็กลายเป็นอย่างนั้นไปครับซาซึเกะได้ต่อสู้กับโฮคาเงะในเวลานั้นครับซึ่งก็คือดันโซนี่แหละครับแล้วซาซึเกะก็สามารถที่จะเอาชนะดันโซไปได้นะครับซึ่งบอกตรงๆนะครับว่าในการต่อสู้ครั้งนี้ครับดันโซนี่แม่งโกงสุดๆครับใช้เนตรวงแหวนแบบโคตรเยอะเนตรวงแหวนแม่งเต็มแขนเลยนอกจากนี้ครับยังใช้วิชาต้องห้ามของตระกูลอุจิวะแบบนับครั้งไม่ถ้วนนะโกงกันขนาดนี้ยังไม่สามารถที่จะเอาชนะซาซึเกะได้เลยไงก็บอกว่าซาซึเกะดีของเขาดีจริงนะสมแล้วนะครับที่เป็นแบบว่าคู่กัดคู่รักคู่แค้นกับพระเอกนะฮะดันโซโกงกันขนาดนี้ยังไม่สามารถเอาชนะซาซึเกะได้เลยนะและซาซึเกะเนี่ยมันยังมีอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับนั่นก็คือซาซึเกะในเวอร์ชันเนตรสังสาระครับคือได้รับพลังจากเซียนหกวิถีมานะก็เวอร์ชันนี้ครับก็แน่นอนครับว่ามันเก่งกว่าห้าครั้งนี้แบบไปไกลลิบลิ่วแล้วนะฮะแล้วก็คนสุดท้ายครับคนที่เก้านารูโตะนะครับอ่าบางคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ยนารูโตะมันเป็นโฮคาเงะไม่ใช่เหรอใช่ครับปัจจุบันนี้เนี่ยมันเป็นโฮคาเงะแต่นารูโตะเนี่ยคือมันเก่งตั้งแต่มันก่อนจะเป็นโฮคาเงะแล้วนะครับโอเคอธิบายไว้เข้าใจตรงกันนะฮะนารูโตะครับเก่งโคตรๆตั้งแต่ก่อนจะเป็นโฮคาเงะแล้วนะครับคือในตอนสุดท้ายเนี่ยก็ได้รับพลังอันเวอร์วังอลังการจากเซียนหกวิถีมานะฮะก่อนหน้านั้นอีกก็สามารถที่จะควบคุมเก้าหางได้ครับก็ได้รับพลังที่แบบว่าสุดยอดสุดๆนะฮะเก่งกว่าระดับโฮคาเงะแน่นอนนะฮะมีวิชามีลูกเล่นแบบว่าเยอะแยะสารพัดมากมายครับวิชาคาถานินจาแยกเงาพันล่างครับกระสุนวงจากกระสุนดาวกระจายวงจากวิชามหาลันจวน วิชามหารันจวนนี่นับเป็นวิชาโจมตีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่ว่ามันเป็นวิชาที่เจ๋งมากๆนะของนารูโตะนะฮะและยังจะแปลงร่างเป็นโหมดที่สามารถควบคุมเก้าหางได้อีกครับพลังของนารูโตะนี่คือเจ๋งแบบสุดๆนะตั้งแต่ก่อนจะเป็นโฮคาเงะนะฮะโอเคครับผมก็จบไปแล้วนะครับกับเก้านินจาที่โหดสัตว์รัสเซียเก่งกว่าห้าคาเงะนะฮะคนที่ผมชอบมากที่สุดในคลิปนี้ครับนั่นก็คือไกนะเออผมชอบไกมากครับเพราะว่าการเปิดชีพจรประตูมรณะเนี่ยการเปิดด่านที่แปดได้คือวิชาต้องห้ามนี้มันโหดสุดๆอ่ะคือมันเป็นพลังที่แบบมันเก่งด้วยตัวคนเดียวไม่เหมือนกับซาซึเกะกับนารูโตะไงคือไอซาซึเกะกับนารูโตะที่มันมาเก่งตอนท้ายก็เราจะเอาชนะมาดาระเอาชนะคางุยะได้เนี่ยก็ได้รับพลังมาจากเซียนหกวิถีเหมือนกันนะฮะถึงจะชนะได้แต่ไอตัวไกนี่คือพลังมันเองเพียวๆล้วนๆนะครับแล้วก็ใช้วิชาต้องห้ามเกือบที่จะเอาชนะมาดาระได้เหมือนกันนะฮะถ้าเกิดวิชาต้องห้ามของการนี้ครับการเปิดประตูชีพจรด่านที่แปดเนี่ยมันมีการใช้ที่นานมากกว่านี้นะผมว่าไกคนเดียวนี่ก็จะสามารถจัดการกับมาดาระได้แล้วนะฮะเออนี่ก็คือคนที่ผมชอบวิชาที่ผมชอบแบบสุดๆเลยนะครับในคลิปนี้ฮะเอาละครับก่อนจากกันไปครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดสั่นระฆังนะครับแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าครับกับ KOMNA Channel ครับสวัสดีครับ